ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วิญญาณหลอน วิญญาณอาฆาต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง ใกล้กับวัดคลองเตยนอก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งย้อนไปสัก20 กว่าปีเห็นจะได้ ในยุคสมัยที่ทางแถวนั้นยังไม่ค่อยเจริญ เป็นป่ารกทึบ ต้นไม้ขึ้นเบียดเสียดเต็มสองข้างทาง ความเจริญยังเข้ามาไม่สักเท่าไหร่ ไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนหนทาง ก็มีบ้างเป็นบางจุด ทำให้เห็นบรรยากาศตามท้องถนนยุคนั้นดูน่ากลัว พอตกกลางคืน เวลาประมาณ 3-4 ทุ่ม ชาวบ้านก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว คืนนั้นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม เราก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เสียงปลายสายบ่งบอกว่าเป็นเสียงของพ่อนั่นเอง ที่บอกให้ไปรับแก ที่ท่าน้ำวัดคลองเตยนอก เรารีบลุกขึ้นล้างหน้าล้างตา แล้วบึ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปรับพ่อทันที โดยระยะทางก็ห่างจากบ้านไปเป็นกิโลกิโล แถมบรรยากาศข้างนอกยามนี้ นั้นก็ดูวังเวงไปทุกที่ด้วย เวลานั้นมันไม่มีรถแล่นสวนมาเลยสักคันเดียว แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแต่อยากจะรีบไปรับพ่อ แล้วรีบๆกลับมานอนต่อให้ไวที่สุด เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียน ขี่รถไปเรื่อยๆ จนไปถึงท่าน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเวลานั้น พ่อก็มานั่งรออยู่ก่อนแล้ว แต่ตอนนั้นที่เรามองไปสังเกตว่า พ่อไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นแค่คนเดียว แต่มีผู้หญิงผมยาว ยืนหันหลังให้เราอยู่ใกล้ๆกับพ่อ สังเกตดูเธอผู้นั้น ใส่ชุดนักศึกษา รองเท้าผ้าใบสีขาว ดูแล้วอายุน่าจะได้แค่ไม่เท่าไหร่ เมื่อพ่อเดินขึ้นมา เราจึงถามพ่อว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร พ่อก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่เธอลงเรือมาด้วยกัน โดยระหว่างนั่งเรือ เธอไม่พูดจาอะไร คนขับเรือถามว่าไปไหน ก็ไม่ตอบ ได้แต่ชี้นิ้วบอกอย่างเดียว พอฟังพ่อเล่าจบ เราก็นึกสนุก เลยตะโกนร้องถามผู้หญิงคนนั้นไปว่า จะกลับด้วยกันไหม มีคนมารับหรือเปล่า และก็ได้ผล เธอตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้งว่า ไม่มีใครมารับ ถ้างั้นขอติดรถไปด้วยคนนะ พอสิ้นเสียงแล้ว เธอก็ค่อยๆหันหน้ามาทางเรา โดยที่ตอนนั้นเห็นหน้าไม่ค่อยชัด เพราะมีเส้นผมปิดบังหน้าตาอยู่ บวกกับความมืดยามค่ำคืน ตรงบริเวณนั้นด้วยมั้ง แต่เท่าที่สังเกต ตามเนื้อตัวของเธอดูซีดๆ ผิวพรรณดูขาวยังไงพิกล แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก จากนั้นเราสามคนก็พากันเดินมาที่รถ ตอนนั้นเราเปลี่ยนให้พ่อขี่รถแทน โดยมีเรานั่งกลาง และเธอคนนั้นนั่งหลังสุด ตลอดเวลาที่รถวิ่งไปนั้น ดูผู้หญิงคนนั้นจะไม่ยอมพูดจาเลยสักคำ แล้วที่มันเริ่มแปลก ก็ตรงที่พอขี่ไปไหนไปไหน ไอ้หมาเวรก็ยังหอนรับกันไปตลอดทางด้วย แถมบางจังหวะยังมีลมพัดมาให้หนาวกายเป็นระลอกระลอกอีกด้วย จนพ่อต้องหันมากระซิบบอกกับเราว่า วันนี้ทำไมมันชักแปลกๆนะ เมื่อขับรถมาถึงทางโค้ง ที่มีต้นหูกวางขนาดใหญ่อยู่ จู่ๆผู้หญิงที่ขอนั่งติดรถมาด้วย เธอก็พูดด้วยเสียงอันแหบแห้งว่า ให้หยุดรถตรงนี้ พ่อเราจึงหยุดรถ แต่ยังไม่ทันที่จะหันไปมอง ว่าเธอก้าวลงจากรถหรือยัง ผู้หญิงคนนั้นจู่ๆก็ไปยืนอยู่ที่ใต้ต้นหูกวาง ริมถนนแล้วอย่างรวดเร็ว มันเป็นไปได้อย่างไร เธอลงไปตอนไหนไม่มีใครรู้ พ่อจึงบอกให้เราตั้งสติให้ดี เพราะเราไม่ได้มาร้าย และเขาก็คงไม่มาทำอะไรเราหรอก จากนั้นพ่อก็หันไปพยายามสตาร์ทรถอีก แต่ทีนี้พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมติด ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้น ก็ยังยืนอยู่ใต้ต้นหูกวางเหมือนเดิม โดยสายตาก็มองมาที่พวกเราสองคน ด้วยแววตาที่ดูน่ากลัวมาก ตอนนั้นเหมือนพ่อเริ่มจะทนไม่ไหว พ่อจึงหันไปตะโกนด่าเธอไปว่า ถ้ายังไม่เลิกแกล้งกันอีก เดี๋ยวจะแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดเลยนะ แล้วสักพักรถมันก็สตาร์ทติดขึ้นมาเองเฉยเลย แต่ยังไม่ทันที่จะขี่รถออกไป ก็มีบางอย่างหล่นมาจากไหนไม่รู้ เฉียดหน้ารถไปแค่นิดเดียวเอง เพ่งตาดูวัตถุตรงหน้า คล้ายๆลูกมะพร้าว แต่ตรงนั้นไม่มีต้นมะพร้าวอยู่เลยสักต้น แล้วอะไรที่ตกลงมา พ่อจึงส่องไฟจากหน้ารถ เพื่อดูว่ามันคืออะไร สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือ หัวของคน มีเส้นผมยาวๆ ที่ใบหน้าดูบอบช้ำ ดวงตาบวมแดง ลิ้นแลบยาว ชวนน่าขนลุกที่สุด พอเห็นเท่านั้นแหละ เราก็ตะโกนบอกพ่อว่า ให้ขับรถกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ โดยไม่ยอมหันหน้ากลับไปมองข้างหลังอีกเลย เมื่อขี่รถไปถึงบ้าน แม่เลยถามว่า เป็นอะไรมา ท่าทางเหมือนหนีผีมางั้นแหละ ใช่เลยแม่ พวกเราหนีผีมา น่ากลัวซะด้วย พ่อร้องบอกแม่ สรุปว่าคืนนั้นทั้งคืน เรานอนไม่หลับเลย นึกถึงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ พอรุ่งเช้า รวบรวมความกล้า เข้าไปถามน้าชายที่เป็นเพื่อนพ่อ รวมถึงเล่าเรื่องราวที่ไปเจอมาเมื่อคืนให้เขาฟัง เพื่อว่าน้าชายน่าจะรู้อะไรบ้าง เกี่ยวกับที่ตรงนั้น และมีผีผู้หญิงที่เราเจอเมื่อคืน สรุปก็เป็นจริง เมื่อน้าชายเล่าให้ฟังว่า สงสัยผู้หญิงที่เจอนั้นจะเป็นนักศึกษาที่เคยถูกข่มขืนและฆ่าในป่าหลังต้นหูกวางแน่ๆ เพราะหลังจากเกิดเหตุและชาวบ้านไปพบศพนั้น คนเขาก็เจอวิญญาณของหญิงสาวผู้นั้นมาปรากฏกายให้เห็นอยู่บ่อยหน โดยคาดกันว่า เธอคงยังไม่ไปไหนหรอก เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้ ก่อนหน้านี้กระทั่งญาติญาติของผู้ตาย ได้ไปนิมนต์พระให้มาเชิญวิญญาณไปแล้ว แต่เธอก็ไม่ยอมไปสักที ซ้ำยังเที่ยวหลอกผู้คนยามค่ำคืนอยู่แบบนั้น เราฟังก็ขนลุกซู่ไปหมดเลย ใจก็นึกกลัว แต่อีกใจนึกก็นึกสงสารผู้หญิงคนนั้น ที่ถูกคนร้ายฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมแบบนั้น แต่พอผ่านวันนั้นไปอีกประมาณ 3-4 วัน ก็มีข่าวว่า คนขับวินมอไซค์หน้าท่าน้ำคนหนึ่ง เกิดไปโดดน้ำตายที่ท่าน้ำนั้น ซึ่งก็ไม่ทราบว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยพบเห็นดวงวิญญาณของผู้หญิงนักศึกษาคนนั้นอีกเลย เรื่องก็มีเท่านี้ครับ